ทำไมฟ้ามืดจังเลยวันนี้
ฟ้ามืดมากทุกคนนะครับ
ใช่ โอ้ก้อนเมฆเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนๆเลย
โอ้โห
เหมือนพายุจะเข้านะแอเสือ
ถูกต้องครับผมเมื่อเช้าดูใน Google แล้วนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าพายุเข้ากุดเรือคำนะฮะ
เฮ้ยเข้ากุดเรือคำจริงเหรอ
ใช่ครับนะตำบลกุดเรือคำก็คือบ้านจำปาดงของเรานี่นะฮะทุกคน
โอ้ โอ้โหนี่นะคะ FC ก็ดูฟ้าเริ่มมืดมาแล้วนะคะ
นะโอ้โห นะตอนที่เราถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ4 โมงเย็นนะครับแต่ว่าฟ้ามืดมาแล้วนะครับ
มืดนะคะ สงสัยทางนี้ก็จะต้องแบบรีบกลับบ้านแต่วันนะคะ
โอ้น่ากลัวจริงๆนะฮะ คนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่น่าจะต้องรีบกลับบ้านแต่วันเนาะนะอย่างเช่นพี่เฟื่องอย่างเงี้ยพี่เสืออย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่อยู่นานนะคะ ใช่เพราะว่าดูทางนี้แอดเสือโอ้ตรงนี้น่าจะตกหนักแล้วนะ
โอ้โห ทางอะไรนะทางนู้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะบ้านอะไรทางนู้นนะเดี๋ยวนี้อำเภอคำตะกล้า
อำเภอคำตะกร้าเหรอโอ
เออน่ะทางนู้นน่าจะตกแล้วนะฮะ
้ แต่ตกแบบนี้แอดเสือว่ามันมีลมกันโชกแรงไหม
ใช่
ลมกันโชกแรงเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ครับ
ป้าไทยบ้านทำอะไร
<laughs> อย่าเดินไปไกลเดี๋ยวมองไม่เห็น
เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
ข้าวต้นข้าวสูงอยู่ด้วย
ใช่
อย่าเดินไปไกล
นี่นะคะ FC โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะว่าพายุเข้าเดือน 12
น้ำก็นองเต็มตลิ่งไปแล้ว
โอ้น้ำตะนองเต็มตลิ่งแล้วแอดเสือ
โอ้โห
ทำไมทางนี้มันไม่เต็มตลิ่งล่ะ
<laughs>
จ้า
นะทางนี้เราก็
ใช่ค่ะ
ปลูกดาวเรืองนะครับเมื่อเช้าแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะเหลือประมาณสัก100นะตอนนิดๆนะเดี๋ยวก็จะปลูกต่อให้แล้วเสร็จนะ
ต่อ
ก่อนที่ฝนจะมา
นี่ข้าวเราก็ตากไว้ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยนะ
นี่นะฮะทุกคนตรงนี้คือพี่เสือปลูกนะฮะกับยายสมรนะฮะ
ไปไว้ตรงไหน
ตรงนี้เมื่อวานก็ปลูกกับพี่เฟื่องนะฮะ แล้วก็อดิศรแฟมิลี่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ป้าแตนปลูกไว้นะฮะก่อนเดินทางไปรับทนายนะครับผม นะส่วนตรงนี้ก็เป็นของ เฟื่องบุญชูนะฮะส่วนตัวนะอันนี้ก็นะสวยกว่าใครก็ต้องเสือพาไปอยู่ตรงมุมนี้ <laughs> นะเพราะว่าสไตล์การปลูกของพี่เสือคือเอาพันธุ์ฝรั่งเศสไว้ตรงกลางนะ
พี่เสือไหนพี่เสือปลูกตรงไหนบ้างคะ
นี่ครับเป็นพันธุ์ฝรั่งเศสอยู่ตรงกลาง
ว้าว
แล้วเคียงข้างด้วยพันธุ์ไทยนะฮะ ส่วนข้างล่างเป็นของแอดชัยชาแนลนะครับ
ด้านล่างเป็นของแอดชัย
นะแล้วก็นู่นของพี่เฟื่องแถวนู้นนะฮะ มีพี่เสือเฟื่องบุญชูอดิศร ยายสมรนะปลูกกันนะอยู่แถวนู้นทั้งหมดเลยเนาะนะครับ แม่ดา สวยมากแม่ดาเดินถอยหลังไปอีกนิดนึงเหมือนนางแบบเลยอีกนิดนึงอีก2 ก้าวนั่นแหละสวยสวยสวยโอ้โห เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามาต่อ <laughs> นั่นแหละเออนั่นแหละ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 
มากเลยเสือ
นั่นแหละสวย อ่ะนะฮะเสร็จจากการดูดอกไม้ก็มาดูพายุต่อ
ใช่
<laughs> มืดตึ๊บมาเลยทุกคนเอ้ย
ข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวพายุจะ
โอ้โห มืดจริงๆนะฮะ ข้าวของเราก็งามงาม
เราจะเก็บข้าวกัน เราไว้ไหนคะ
โอ้โห มุมนี้งามมากนะฮะ
เอาข้าวไปไว้ไหนดี
ไว้ในกระท่อมนี่แหละ
เอาไว้ในกระท่อม โอเค
จ้า
โอ้ มุมนี้สวยจริงๆ FC ดูนะฮะ
เดี๋ยวฝนมาจะไม่ทัน
ครับ
ปิดประตู
อ๋อ ช่างเขานอนอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขาทำองค์ปู่อยู่
เข้ามาปิดประตูหน้าต่าง
อ้าว นั่นไง
ม้วน
ช่างนอนอยู่นะฮะ
เข้ามา ม้วนเข้ามาแล้วก็ยกไว้ในกระท่อมเลย
คิดว่าช่างไม่อยู่นะฮะ
ถ้าฝนมา มาเสือช่วยยกหน่อย
มาเดี๋ยวพี่เสือจะช่วยยก
มา
อ่ะพี่เฟื่องมาคน มาช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันยกไปไว้ในกระท่อม
นะฮะเราจะเอาข้าวที่ตากเอาไว้นี่นะฮะทุกคนนะครับ ไปวางไว้บนกระท่อมก่อน
เอาไว้ในกระท่อมก่อนค่ะ
อ่ะลื่นลื่นลื่นโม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 
จ้า มาช่วยกันช่วยกัน
ลื่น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 
มันหนักนะเนี่ย
ไหนจะถึง
ลื่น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 
อ่ะหนึ่งอุ้ย
มันเปราะมันประมันปรุมันปุ
มันเปราะ
มันโดนแดด
มันผุแล้ว
แล้ว โอ้ถ้าไว้ตรงกระท่อมมันก็เปียกอยู่ดีนะ
ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียก
หนึ่งสองสาม
เออ
แต่
เนื่องจากว่าผ้าใบนั้นมันผุมาก
เดี๋ยว ปูก่อนปูก่อน
ปูใหม่ปูใหม่ปูใหม่ ปูใหม่ปูใหม่
มันแตกแล้วเพราะมันโดนแดด
มันผุไงมันผุ
เอาวางลงเลยวางลงเลยค่อย
ไม่
ไม่เป็นไรยกขึ้นไปเลย
ยกขึ้นเลยแล้วแม่ดาจับ
ยกขึ้นเลยเนาะ
ไม่ได้ยกขึ้นเลย
ลงนกจับข้างล่างเลย
ยกขึ้นเลยนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้องเยี่ยมมากทุกคนเก่งมาก
หนึ่งสองสาม
ที่เหลือแล้วค่อยเก็บทีหลัง
นี่
เอาแก้ไข
หัวพี่เสือชนตรงนี้เมื่อกี้
เอาแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนเนาะ
พรั่ว โอ้ย
โอ้ยข้าวหล่นเสียดายเสียดาย
โอ้มีดอยู่นี่นี่เอง
อ่ะครูใหม่ครูใหม่ไม่ได้ดึงออกมาครูใหม่พี่เฟื่อง
ไม่ต้องดึงแล้วเดี๋ยวมันจะร่วง
นี่ดึงมาอย่างนี้
เนี่ย เอามา
โอ้ยขออภัยพี่เสือไอ นี่แหละแล้วก็หาก้อนดินมาทับ
เนี่ยหาอะไรมาทับ
เสือนี่
นี่นี่นี่ ไม่เอาไม่เอา
โอ้อิฐบล็อกมันอยู่
มีงูอยู่ในนั้นไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่
ตกใจหมดเลย
เสือ
เสือนี่ก่อนนะคะเนาะ
นี่ใครเอามาใช้แล้วไม่เอากลับ
ต้องเอากลับไป
<coughs>
ตัว
แล้วข้าวที่อยู่ในคันนาล่ะ
ไหน
โอ้
ข้าวที่อยู่ในนาน่ะ
มี
ไอ้นั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้เราไม่เกี่ยวนะพี่เพื่อน
ไอ้ที่ตากไว้อย่างนั้นไม่เป็นไร
ไม่ที่เราเกี่ยวแล้ว
เหรอเราก็ต้องไปห่อ
ใช่
ไม่เป็นไรก็เหมือนแถวบ้านเราอ่ะเวลาเจอฝนเราก็ไม่ได้เก็บมัน
เอาท่านถ้าฝน
พรุ่งนี้ก็ตากใหม่มันก็แห้ง
แอดเสือถ้าฝนตกหนักล่ะ ทำไงถ้าฝนตกหนัก
นะ ถ้าฝนตกหนักก็
มันท่วมเลยนะ
เป็นหน้าที่ของแม่ดาที่วิ่งมาเก็บ
โอ้
ช่วยกัน อ๋อ
มันไม่เป็น
อ้าวแม่ดา
มันไม่เป็น
มัดเป็นไหมแม่ดา
มัดเอา
แม่ทีนเอามาแม่ทีนเอามา
เป็นเอาตอกมาเลยเอาตอกมาเลย
ถ้างั้นก็เอาตอกมามัดเลย
เอาตอกมามัดเลย ได้มัดจะได้เกี่ยว
พายุมาแล้วนะทุกคนมืดตึ๊บมานะฮะ
เครื่องมัดได้เป็นก็มีเครื่อง
แต่ทำไมมันมืดอยู่ฟากเดียวเนาะนะฟากนี้มันใสปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมืดนะฮะ
ค่ะน้องส้มเอาฟางค่ะ
นะแม่ทินบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาตอกมามัดเลย นะมัดเสร็จแล้วก็ย้ายมาไว้บนกระท่อมนี้นะฮะ
มืดเหมือนฝนจะตกก็เลยจะไปมัดข้าว
ครับ
นี่นะคะตอกเราก็จะไปมัดข้าวกัน
เห็นเดินเข้าห้องน้ำไปทำอะไรมาครับ
ก็ไปอันนี้แหละเอาตอกไป ใส่น้ำ
ไปจุ่มน้ำ
เพราะว่าลงไปทางนี้กลัวมันจะหล่นลงในสระ ก็เลยไปทางนี้กัน มาแล้วมาแล้วมากันมา น้องที่ไหน
มืดตึ๊บมาเลยทุกคนดู
ที่ไหนข้าวโอ้
นะครับคาดว่าจะตกแน่นอน
ตกแน่นอนเลยแล้ว
ถ้ามืดอย่างนี้นะตกแน่นอนเนาะนะครับ
ตกแน่นอนมาไม่ดามาช่วยกันมัด
นะ FC ก็ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่นาด้วยนะครับ นะอย่างน้อยก็ดูสัก3 นาทีก็ยังดีเนาะนะฮะจะได้มีรายได้นะครับผม รวมถึงสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะที่พี่สกินที่พี่คอฟฟี่ซีบัคทอนพลัสเบต้าโกแคนนะครับหมายล่าสุดที่พีโกโก้ด้วยนะฮะ ไหนโชว์ด้วยมัดเสร็จเป็นยังไงครับยกดูหน่อยครับ ถ้างั้นเอาขึ้นรถเบอร์เลยไหม
เอาขึ้นรถไปเลย มันมีแค่นี้เองอ่ะ
เอาขึ้นรถเลย พี่เฟื่องรับ
ข้าวมันปัดไปปัดมานะ
ไหนแม่ดาเป็นยังไง ร่วมแรงร่วมใจ
มันดินไม่เข้าอย่างนี้เนาะ
โอ้ยดินน่าขุดปูจังเลยเนี่ย
ใช่
ดูดิรูปูนะเนี่ย
ข้าวถ้ามันอยู่กับต้นน่ะมันไม่เสียหรอกแต่มันอยู่ข้างล่างนี่แหละมันจะเสีย
เออถ้าเราเกี่ยวแล้วเรา
ใช่
เขาวางไม่แน่นวางไม่สนิทกัน
ระวังที่มันเข้าคอคอหก
เดี๋ยวอันนี้ร่วงอันนี้ร่วง นี่ สองอันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไอ้ที่มา
เอออาจจะเป็นได้
ถ้ามีรถเข็นอีกอันหนึ่งนะเอามามันมีรถเข็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอ
บอก
ใช่ มาไม่ได้เร็วๆฝนมาแล้วนั่นขาวโพลนแล้ว ใช่
เร่งมือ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 
เรียกมือเร่งมือเร่งมือเร่งมือ ไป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  เร็ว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 ถึงถึง
เดี๋ยวเสือจะเข็นไปเก็บก่อนทั้งนั้น
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเสือจะเข็นไปเก็บก่อนแล้วก็ต้องรีบมาเอา ล็อตต่อไปต่อเนาะ
มาเดี๋ยวเอาของมา
ครับผมนะโอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็พี่เสือขอจบคลิปก่อนนะครับ